รู้เรียนรู้ในการชดใช้ และการสร้างบารมีใส่ตนเอง ทำจิตให้ว่างทำจิตให้ปล่อยวางทำจิตให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในกายวาจาใจ ในการอโหสิการให้อภัยทานคือแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งมนุษย์ทั้งจิตวิญญาณ จะเป็นใครจะเป็นจิตวิญญาณไหนกี่ภพกี่ภูมิกี่ชาติเมื่อได้อานิสงส์ผลบุญบุญแล้วผู้ที่เขาคิดได้ก็มีเขาก็จะได้ไปสู่สุคติเขาก็จะอโหสิกรรมให้รับบุญรับกุศลไปเกิดใหม่ในชาติหน้าเขาปฏิญาณตนเหมือนกายสังขารเขาจะไม่จองเวรจองกรรมเขาไม่สร้างกรรมสร้างเวรอีกต่อไปความทุกขเวทนาความเจ็บปวดหรือความรับรู้ทุกการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของวิญญาณในโลกของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เขาได้อยู่ในวาระกรรมเวรมันมันเนิ่นนานหลายหลายปีดีดักหลายอสงไขยที่เขาเวียนว่ายตายเกิดได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในความทุกข์เขาก็อยากหลุดพ้นเขาก็อยากไปเกิดแต่กรรมเวรเขามากมายเขาไม่มีโอกาสได้ไปเกิดจิตที่เขาระลึกได้นั่นแหละเขายังรอบุญกุศลจากกายสังขารและการอโหสิกรรมที่กันและกันเขาก็จะได้ไปสู่สุคติจิตวิญญาณไหนที่ยังอาฆาตแค้นก็ทำให้เจ็บปวดทุกข์เข็ญเวทนานั่นแหละชดใช้เขาไปมันก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมชดใช้แล้วมันก็ไปตามทางของมันไม่ว่าจะไปทางไหนน้ำเขาเลือกทางเดินแล้วทางเดินนั้นจะไปสู่สุคติหรือจะลงอบายภูมิเขาไม่รู้สิ่งเหล่านี้เขาไม่รู้เพียงแค่ขอให้ได้ชดใช้เวรกรรมขอให้ขอให้เพียงให้ได้ได้ได้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างตามจิตของเขาคือการแค้นการโกรธการเกลียดคือจะเอาคืนอย่างเดียวนั่นแหละคือให้เขาไปให้แล้วเขาจะไปทางไหนเขาไม่รับรู้นั่นแหละไปถึงนรกอเวจีหรือไปถึงอบายภูมิเขาก็จะคิดได้แต่มันก็สายไปทุกเวลาทุกนาทีมีค่ามีบุญมีกุศลจิตวิญญาณไหนที่ยังฟังอยู่ก็ขอจงอโหสิกรรมถึงกันและกัน